สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนถักซองใส่มือถือด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ฝึกถัก ช่วงนี้สนใจจะมาถักโครเชต์กันเยอะนะคะ แล้วก็มีบางท่านที่บอกว่าอยากถักลายง่ายๆ เป็นชิ้นงานที่ถักเสร็จไวๆ จะได้มีกำลังใจในการถักชิ้นงานถักโครเชต์ของเรานะคะ คลิปนี้แม่แต่ก็เลยจะมาชวนถักซองใส่มือถือด้วยลายที่ง่ายๆ ก็คือยังอยู่กับลายพัดนั่นเองนะคะ วันนี้อุปกรณ์จะใช้เชือกฟอกสองสี ใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์สี่ในการถักนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนจะใช้ไหมพรมไหมคอตตอน หรือเชือกร่มก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบไหมชนิดไหนนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นจะถักโซ่ขึ้นมา ยี่สิบห้า โซ่นะคะ ทำปมขึ้นมา แล้วถักลอดห่วงแบบนี้นะคะ ตรงนี้แม่ตาจะนับเป็นโซ่ที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถักมาได้ ยี่สิบห้า โซ่ ตรงนี้จะเป็นส่วนของก้นกระเป๋า ส่วนของความกว้างด้วยนะคะ ถ้าใครจะถักต่อไปเป็นกระเป๋าใบขนาดที่มีความกว้างหรือใบใหญ่มากกว่านี้ ให้เพิ่มจำนวนโซ่ช่วงลายละสามโซ่นะคะ จากนั้นต่อไปนะคะ ให้เราพันเข็ม นับกลับมาโซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง โซ่ที่สามนะคะ นับกลับมาสามโซ่ เว้นไว้ ให้เราถักลงที่โซ่ที่สี่นะคะ แทงเข็มผ่าน แล้วเกี่ยวไหมขึ้นมา จะมีไหมบนเข็มสามเส้น ให้เราถอดเข็มทีละสองเส้น สองครั้ง เป็นการถัก double crochet หรือสัญลักษณ์ F หรือถักพอหนึ่งคอนั่นเองนะคะ ถัก F หลักละหนึ่งครั้ง หรือโซ่ละหนึ่งครั้งไปจนสุดแถวเลยนะคะ ก็จะได้ F ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด F ครั้งที่เก้า F ครั้งที่สิบ F ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด F ครั้งที่ยี่สิบสอง ตรงนี้เป็นหลักสุดท้ายนะคะ เราถัก F กลับมา ยี่สิบสอง ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถัก F ย้อนกลับมาเพื่อทำให้เป็นรูปทรงของตัวซองมือถือหรือทรงของกระเป๋านั่นเองนะคะ ตรงนี้จะถัก F กลับลงไปที่หลักเดิม หนึ่ง ครั้ง บางคลิปแม่แต่จะถัก สาม ครั้งหรือ ห้า ครั้งเพื่อเป็นการขยายก้นของกระเป๋านะคะ แต่คลิปนี้จะถักลงไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง คือถักเพื่อย้อนกลับแค่นั้นเอง ก้นของกระเป๋าก็จะไม่ได้ขยายขนาดออกไปนะคะ ถักลงไปหนึ่งครั้งแล้ว จากนั้นก็ถัก F ในหลักถัดไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถักในหลักถัดไปหลักละหนึ่งครั้งเลยค่ะ พลิกกลับ ด้านด้านที่ถูกต้องออกมาเราก็จะเห็นว่าโซ่สุดท้าย มีการถักลงไปสองครั้ง จากนั้นเราก็จะถักหลักละหนึ่งครั้งย้อนกลับมาจนถึงโซ่แรกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็รวบเอาปลายไหมไปด้วยเลยชิ้นงานเราจะได้แน่นนะคะ ตรงนี้ขั้นตอนซ้ำกันเดี๋ยวขอข้ามคลิปไปตอนที่เราถักจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้หลักสุดท้ายจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ หลักที่เราถักโซ่สามเราก็ต้องถักลงไปให้ครบคู่กันนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นส่วนของฐานของลายนั่นเองนะคะ ก็จะทำการเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มลงไป บนหลักแรกก็คือหลักของโซ่สามนั่นเองนะคะ แทงเข็มลงไปที่กลางหลักเลยนะคะ เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ถักโซ่หนึ่งครั้ง และถักควักธรรมดาในหลักถัดไปตรงนี้นะคะ แถวนี้เราจะเริ่มต้นถักลายพัดแล้วนะคะ ให้ดูรูปร่างของตัวก้นกระเป๋า ก็คือแถวของฐานของลายก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ด้านล่างหรือด้านนอกที่โชว์ลาย ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านในของตัวซองมือถือนะคะ ตรงนี้แนะนำไปช้าๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ จากนั้นต่อไปข้ามสองหลัก มาถัก เอฟ ห้าครั้งลงในหลักที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก เอฟ ได้ห้าครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะข้ามสองหลัก และมาถักควักธรรมดาหรือถัก X หนึ่งครั้งลงในหลักที่สาม จะออกมารูปร่างคล้ายพัดนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการถักที่ซ้ำเดิมแล้วนะคะ เราก็ข้ามสองหลัก มาถัก เอฟ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ เอฟ ห้าครั้งก็ข้ามสองหลักเหมือนเดิม แล้วก็ถักควักธรรมดาหรือ X ลายพัดก็จะเป็นการถัก เอฟ ห้าครั้ง สลับกับ X หนึ่งครั้ง เอฟ ห้าครั้ง สลับกับ X หนึ่งครั้ง ถักแบบนี้เรื่อยๆ วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ถักวนมาจนใกล้ครบรอบแถวแล้วนะคะ ลายพัดลายสุดท้ายจะอยู่ตรงตำแหน่งที่เราเชื่อมติดแถวนะคะ ข้ามมาหนึ่ง สอง แล้วลายพัดลายสุดท้ายจะอยู่ตำแหน่งที่เราเชื่อมติดแถวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่เหลือสองหลักแล้วนะคะ จะเหลือเป็นหนึ่งหลักก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราถักควักธรรมดาลงไปที่ x หลักแรกค่ะ ถัก x ลงไปแบบนี้นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนไปใช้ไหมสีขาวที่ตำแหน่งของการถอดเข็มนะคะ เพื่อถักริมขอบของลายพัดให้มีความชัดเจนขึ้นนะคะ ถอดเข็มออกมาแล้วเปลี่ยนไปใช้ไหมสีขาวนะคะ หยิบไหมสีขาวมาวางทาบนะคะ แล้วก็ ถอดเข็มด้วยไหมสีขาวเลยค่ะ จากนั้นเราจะถักด้วยไหมสีขาวต่อไปนะคะ หลักถัดไป ถักควักธรรมดา โดยการรวบเอาปลายไหมทั้งสองสีไปด้วยเลยนะคะ ถักควักธรรมดาแบบนี้ค่ะ แต่ลายพัดแม่แต่ต้องการให้ลายพัดมีความเด่นออกมาเดี๋ยวจะถักควักธรรมดาโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่หนึ่งเส้นนะคะแทงเข็มผ่านไหมเพียงแค่หนึ่งเส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเราแบบนี้นะคะ รวบเอาปลายไหมทั้งสองสีไปด้วยเลยแบบนี้นะคะ หลักถัดไปบนลายพัดบน F ถักควักธรรมดาหลักละหนึ่งครั้งนะคะ รวบปลายไหมมาได้สองหลักแล้วนะคะเดี๋ยวไหมสีแดงจะปล่อยไว้ที่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ เราจะวนกลับมาใช้ในแถวถัดไป เราก็ถักโดยรวบเอาปลายไหมสีขาวอย่างเดียวตรงนี้เป็น X หลักที่สามแล้วนะคะ หลักที่สี่ และหลักที่ห้า บนลายพัดที่มี F ห้าครั้งก็ถัก X หรือควักธรรมดาลงไปหลักละหนึ่งครั้งจนครบห้าหลักแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปเจอกับตำแหน่งของการถัก X ที่อยู่ระหว่างลายพัดนะคะ ตรงนี้ให้เราถัก X ลงไปที่ใต้หลัก ถัก X หรือควักธรรมดาลงไปที่ใต้หลักแล้วดึงยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นบนลายพัดหรือบนหลัก F เราก็ถักควักธรรมดาแทงเข็มผ่านเพียงแค่หนึ่งเส้น ห้าครั้งต่อกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อมาเจอลาย X ที่อยู่ระหว่างลายพัดตรงนี้เราก็ ถัก X ลงไปที่ใต้หลัก ดึงหลักยาวนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการทำซ้ำด้วยรูปแบบเดิมนะคะ ถักซ้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ได้ถักแถบริมของลายพัด มาจนถึง หลักแรกแล้วนะคะ หลักแรกตรงนี้เป็นควักธรรมดา เรายังไม่ได้ถักสีขาว X ใต้หลักนะคะ เราก็ถัก สีขาว X ใต้หลักเป็นหลักสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นถักลายพัดเหมือนแถวนี้ แถวแรกนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นแถวใหม่ แต่เราจะเดินหน้ามาสองหลักเพื่อมาเริ่มต้นถักลายพัด ให้อยู่ตรงกลางระหว่างสองลายของแถวข้างล่างนะคะ เราก็แทงเข็มผ่านหนึ่งเส้น ถักลอดห่วงเลยนะคะ สองครั้งต่อกัน จากนั้นก็ถักควักธรรมดาที่กลางลายพัดตรงนี้เป็นหลักที่สามนะคะ แทงเข็มและเปลี่ยนไปใช้ไหมสีแดงค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ไหมสีขาวก็จะปล่อยไว้ที่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้ไหมสีแดงแล้วนะคะ พันเข็ม ถัก เอฟ ลงไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเราก็จะข้ามสองหลัก ไปถักควักธรรมดาลงที่หลักที่สาม ซึ่งเป็นตำแหน่งกลางลายพัดของแถวข้างล่างพอดีนะคะ จากนั้นขั้นตอนก็จะซ้ำกันกับการถักลายแรกแล้วนะคะ ข้ามไปสองหลัก มาถัก เอฟ ห้าครั้ง ลงที่ลาย X หลักยาวนะคะ จากนั้นข้ามสองหลัก มาถัก X หนึ่งครั้ง จะเห็นว่าขั้นตอนซ้ำกันแล้วนะคะ เราก็ถักด้วยรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ ตอนนี้ได้ถักลายพัดในแถวที่สองมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ การขึ้นต้นแถวใหม่จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แทงเข็มลงไปที่หลัก X หลักแรก และถอดเข็มด้วยการเปลี่ยนสีไหมนะคะ ถอดเข็มด้วยไหมสีขาว จากนั้นการถักริมขอบพัดสีขาวจะถักเหมือนเดิมกับในแถวก่อนหน้านี้เลยนะคะ โดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่หนึ่งเส้นด้านนอกตัวเรานะคะ หลักแรกๆรวบเอาไหมสีแดงไปด้วยก่อน เพื่อที่จะฟิกตำแหน่งของไหมสีแดงไว้ไม่ให้หลุดนะคะ หลักที่สองแล้วนะคะ ตรงนี้ปล่อยไว้ที่ตำแหน่งนี้นะคะ ถักหลักที่สาม X หลักที่สี่ X หลักที่ห้า จากนั้นถัก X ลงไปที่ใต้หลัก X ของแถวข้างล่างตรงนี้นะคะ รูปแบบก็จะเหมือนกับตำแหน่งนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถักซ้ำไปในรูปแบบเดิมเลยนะคะ วิธีการหรือขั้นตอนก็จะซ้ำกัน เราก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมไปจนครบรอบแถว และวิธีการขึ้นต้นแถวใหม่ก็ถักเหมือนเดิมด้วยนะคะ ถักแบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงของตัวกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวข้ามไปเจอกันตอนถักจบแถวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นต้นแถวใหม่แถวที่สามให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ได้ถักวนมาจนใกล้ครบรอบแถวแล้วนะคะ หลักแรกของแถวนี้เราก็จะถัก X หลักยาวลงไปที่ใต้หลักนะคะ จากนั้นการขึ้นต้นลายพัดแถวที่สามแล้วนะคะ เราก็จะเดินหน้ามาสองหลัก และถัก X ด้วยไหมสีแดงที่กลางลายพัดนะคะ จากนั้นขั้นตอนก็จะเหมือนตรงนี้เลยนะคะ การขึ้นต้นแถวใหม่ เราก็มาถัก F ลงที่กลาง X หลักยาวนะคะ หรือจะใช้วิธีการนับก็ได้ นับข้ามไปสองหลัก มาถัก F ลงห้าครั้ง ตำแหน่งของลายพัดแถวถัดไปจะอยู่กึ่งกลางระหว่างลายพัดสองลายของแถวข้างล่างเป็นอัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นก็ข้ามสองหลัก มาถัก X หรือควักธรรมดาด้วยไหมสีแดง และข้ามสองหลักไปถัก F ห้าครั้งลงบนหลักถัดไปนะคะ นับข้ามสองหลักมาถัก X หนึ่งครั้ง ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้วนขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงของกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ถักขึ้นมาขนาดสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้จำนวนแถวจะขึ้นอยู่กับว่าใครชอบความสูงมากแค่ไหน และกระเป๋าไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ใบนี้มีความสูง สิบสี่ เซนติเมตร จากการถักขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถักลายพัดขึ้นไป แปด แถวด้วยกันนะคะ ต่อไปจะถักขอบกระเป๋านะคะ ตรงนี้เป็นลายสุดท้ายเดี๋ยวถักควักธรรมดาด้วยไหมสีขาวไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ถอดเข็มด้วยการใช้ไหมสีแดงค่ะ เก็บขอบปากกระเป๋าในแถวแรก ถักควักธรรมดาด้วยไหมสีแดงนะคะ ตรงนี้ถักควักธรรมดาไปเลยเราไม่ต้อง ถักเลื่อนห่วงเพื่อเดินหน้าแล้วนะคะ ถักควักธรรมดาโดยการรวบเอาปลายไหมสีขาวไปด้วยเลยนะคะ ในแถวนี้จะถักควักธรรมดาโดยแทงเข็มผ่านไหมเพียงแค่เส้นเดียวก่อนนะคะเพื่อให้ขอบของลายชัดเจนนะคะ ตรงนี้สามารถตัดไหมสีขาวไปได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดาหลักละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวถักแบบนี้วนไปจนครบรอบเลยค่ะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวแล้ว แถวต่อไปให้ถักควักธรรมดาโดยการแทงเข็มผ่านสองเส้นตามปกตินะคะ ถักแบบนี้วนต่อขึ้นไปอีกสี่แถวนะคะ เมื่อถักควักธรรมดาหลักละหนึ่งครั้งขึ้นมาสี่แถวนะคะ ก็เป็นการจบในส่วนของการถักตัวกระเป๋านะคะ ต่อไปเราจะถักสายเพื่อทำสายห้อยคอหรือสะพายด้านข้างนะคะ ถักควักธรรมดาต่อมาอีกสามครั้งนะคะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อขึ้นต้นแถวใหม่แล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะ ข้ามหลักแรกไปเพราะว่าเราถักโซ่หนึ่งแทนหลักแรกแล้วนะคะ ถักหลักที่สองควักธรรมดาหนึ่งครั้ง หลักที่สามควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ขึ้นต้นแถวใหม่ให้ทำเหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้งพลิกชิ้นงานกลับ ข้ามหลักแรกไป ถักหลักที่สองนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง พลิกชิ้นงานไปทางด้านเดียวตลอดนะคะ จะทำให้ได้สายกระเป๋าที่มีลายที่สวยงามนะคะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้จนได้ขนาดความยาวของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเราถักสายได้ความยาวตามขนาดที่ต้องการแล้ว ไล่ด้านให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็นำมาถักติดกับด้านข้างของกระเป๋านะคะ จัดให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางแบบนี้นะคะ แทงเข็มผ่านห่วงโซ่แล้วก็ชิ้นของตัวกระเป๋านะคะ ถักเชื่อมติดเลยค่ะ ถักเชื่อมติดที่หลักถัดไปหนึ่งครั้งนะคะ ถักเลื่อนห่วงที่หลักถัดไปอีกหนึ่งครั้ง และตัดปลายไหมได้เลยนะคะ ตรงตำแหน่งที่เชื่อมติดก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวกระเป๋านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าถัก crochet ลายพัดของเรา สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ซิป ใส่ซับ หรือติดกระดุม หรือทำดอกไม้ทำพู่ประดับตกแต่งได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่ก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถถักตามกันได้นะคะ คลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร จากช่อง Chompu Handicrafts ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ